ทุกคนหนึ่งในเทคโนโลยีที่ก้าวเข้ามาในชีวิตเราในช่วง สองถึงสาม ปีนี้นอกจาก เอ ไอ ก็นี่แหละค่ะ e-wallet ค่ะ กระเป๋าเงินดิจิตอลเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการแปรสภาพจากธนบัตรเหรียญต่างๆ ที่เงินเราตอนนี้เนี่ยเราโอนเข้าโอนออกผ่านการใช้งานแอปพลิเคชันหลายบริษัทก็เลยตัดสินใจลงทุนเปิด e-wallet เป็นของตัวเองอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นกระเป๋าตังค์ที่อยู่ในจอแบบนี้แหละค่ะ นอกจากความสะดวกสบายความปลอดภัยที่ e-wallet ให้เราก็ยังจะมีฟีเจอร์เฉพาะตัวที่แต่ละค่ายที่ผู้พัฒนาทำออกมาให้ใช้ จะไปตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เก็บตกรายละเอียดและเชื่อมโยงกับกลุ่มลูกค้าของตัวเองได้น่าสนใจ วันนี้ตัวที่ซีจะมาพูดถึงคือ BigPay e-Wallet จากค่ายการบินยักษ์ใหญ่อย่าง AirAsia ที่นอกจากจะเป็นกระเป๋าตังค์ดิจิทัลให้เราเนี่ย มันยังทำให้เราเริ่มต้นทำความรู้จักกันกับโลกของ e-Wallet ที่เอาไว้สะสมแต้มได้อีกด้วยค่ะ BigPay นะคะเป็นบริษัทในเครือเดียวกันกับ AirAsia เรียกว่ามีความน่าเชื่อถือมากเลยทีเดียว มาเปิดตัวธุรกิจในการให้บริการทางการเงินอย่าง e-wallet ในประเทศไทยเป็นครั้งแรก อันนี้เปิดใช้งานในไทยนะ เมื่อช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี้เอง ซึ่งก็มาเปิดตัวในประเทศไทยเป็นประเทศที่ สาม ค่ะ ต่อจากมาเลเซีย สิงคโปร์ก็มาไทยนะคะ เขาเล็งว่ารอบนี้จะขยายไปเปิดให้ครบทุกประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย แล้วเรื่องนี้ไปเกี่ยวอะไรกับกระเป๋าตังค์แล้วเกี่ยวกับการบินบ้างไหมเออเพราะว่าเราได้ยินชื่อ AirAsia เรารู้สึกว่ากระเป๋าตังค์ตัวนี้มันจะต้องดีกับการบินของเราแน่เลยนะคะอดใจรอนิดนึงเดี๋ยวจะพูดเรื่อง e-wallet แบบสั้นๆให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ต่อไปที่เรื่องของทำไมเราถึงจะต้องได้ใช้เรื่องนี้ การใช้ e-wallet ทั่วไปค่ะทุกคน เบื้องต้นก็ง่ายมาก คุณเข้าไปสมัคร ยืนยันตัวตนเติมเงินค่ะ แล้วก็ใช้เงินเหมือนกระเป๋าตังเรานะคะ ที่เราพกติดตัว โดยที่ไม่ต้องพกกระเป๋าตังค์ไม่ต้องกลัวหล่นหาย ไม่ต้องกลัวโดนขโมย แถมยังใช้ง่ายจ่ายผ่านมือถือได้ เป็นเทคโนโลยีที่เหมาะกับติ่ง Smart City แบบซีมากๆเลยค่ะ ว่าแต่ BigPay e-Wallet ต่างจากเจ้าอื่นยังไง ช่วยให้เราบินได้หรือเปล่า เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ก็อย่างที่ซีเกริ่นไปนะคะว่า BigPay เนี่ยเป็นบริษัทในเครือเดียวกันกับ AirAsia ดังนั้นหลาย ๆ ฟีเจอร์ของ e-wallet ตัวนี้นะจะช่วยสะสมแต้มบุญให้เราบินไปเที่ยวต่างประเทศได้เร็วขึ้นค่ะฟังแล้วอยากจะใช้เลยใช่ไหมล่ะ อย่างแรกเลยทุกคนการเชื่อมต่อกับแอป AirAsia Move ทำให้การใช้เงินเราจาก BigPay ตัวนี้สามารถรับ AirAsia Point ที่แลกกลับมาเป็นตั๋วเครื่องบินหรือส่วนลดได้ ย้ำว่าทุกยอดการใช้เงินไม่ใช่ใช้ซื้อตั๋วอย่างเดียวถึงจะได้ point นะคะ หมายความว่าเราเอา e-wallet ตัวนี้ใช้ชีวิตตามปกติซื้อไอติม ซื้ออาหารก็สะสมแต้ม AirAsia Move ไปเรื่อยๆตลอดเวลา เออ เด็ดใช่ไหมล่ะ อย่างที่สองค่ะ ก็คือ Stash and Round Up อันนี้นะคะก็คือการที่เราเนี่ยสามารถแบ่งช่องในกระเป๋าเราออกเป็นช่องเล็กๆหลายๆอัน เออ แบ่งทำไม เป็นฟีเจอร์ในการช่วยเราเก็บเงิน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการเก็บไปเที่ยว เก็บไปทำจมูก อัพหน้า เก็บไปซื้อรถซื้อบ้าน เก็บเป็นค่าเล่าเรียน เก็บไปทำบุญ หรือเก็บไปต่อยอดกองทุนในอนาคตก็ทำได้ ก็จะทำให้เรามองเห็นตัวเลขแยกออกจากกระเป๋าหลักได้ง่าย ไม่ต้องมานั่งบวกลบ หรือเปิดบัญชีใหม่ให้เสียเวลา เราอัพเนี่ยซีชอบนะ เป็นไอเดียที่ดี คือการที่เขาจะปัดเศษในทุกๆการจ่ายเงินตั้งแต่ ห้า บาทจนถึง ยี่สิบ บาท ซึ่งคือการบังคับออมเงินนั่นเอง เหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีวินัยทางด้านการเงิน หรือไม่ได้คิดเรื่องการออมเงินเยอะ ปัดเศษหักเพิ่มไปเลยทุกการใช้จ่ายดูเหมือนน้อยใช่ไหมสะสมไปเรื่อยๆก็ได้หลายร้อย สะสมไปเรื่อยๆเป็นหลักพันนะคะ อาจจะได้การบินไปเชียงใหม่ฟรีได้ซีทหนึ่งเลยก็ได้นะ ทั้งสองฟีเจอร์นี้นะคะก็จะเป็นตัวช่วยติดปีกที่ทำให้เราเก็บเงินไปเที่ยวต่างประเทศได้เร็วมากยิ่งขึ้น แต่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ อย่างที่สามที่จะช่วยให้เราหลังจากบินไปต่างประเทศแล้วก็คือ BigPay เขา partner กับ Visa เราสามารถใช้จ่ายผ่านเครือข่ายของ Visa ได้แทบทั้งหมดเลยทีเดียวทั่วโลกค่ะ เอาเป็นว่าการที่ไปร่วมกับ Visa ทำให้การไปเที่ยวต่างประเทศเราง่ายขึ้นมากเลย ไม่ต้องมานั่งพะวงว่าเอ๊ะแลกเงินมาพอหรือเปล่า สามารถจ่ายข้ามประเทศได้หรือเปล่า แบบไร้รอยต่อนึกออกไหมอันนี้เราสามารถขอเป็นบัตรพลาสติกมาเก็บไว้ได้ด้วยนะ เป็นแบบ Physical Card แบบ Visa Card Platinum Prepaid Card เลย หรือจะใช้เป็นแบบบัตรอิเล็กทรอนิกส์ก็ทำได้ค่ะ จะเป็น Visa Virtual Card สำหรับคนชอบช้อปปิ้งออนไลน์ ทั้งสองแบบนี้มีตัวเลือกให้พร้อมค่ะ ถนัดรูดก็รูด ถนัดออนไลน์ก็ได้เหมือนกันค่ะ ทั้งสามฟีเจอร์นี้นะคะจาก BigPay นะจะเป็นตัวช่วยหลักของเราในการเก็บเงินเที่ยวต่างประเทศ แล้วก็ดูแลทำให้ทุกอย่างกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นสะดวกขึ้นปลอดภัยขึ้นไปอีกระดับนั่นเองบน e-wallet ที่ชื่อ BigPay แต่ยังไม่หมดนะจ๊ะ เพราะว่า e-wallet ของ BigPay ตัวนี้มีฟีเจอร์ดีๆที่มีประโยชน์กับคนทั่วไปที่ไม่ได้โฟกัสกับการไปต่างประเทศหรือการบินมากนักด้วยเหมือนกันนะ คราวนี้ก็เลยต้องพามาดูฟีเจอร์หนึ่งที่เขาภูมิใจนำเสนอ นั่นก็คือฟีเจอร์ Analytics วิเคราะห์การเงินนั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลพฤติกรรมการใช้เงินของเรา มันก็เหมือนสุขภาพทางการเงินเรานั่นแหละค่ะ ทำให้เรามองเห็นได้ง่ายขึ้นว่าเดือนนี้ช็อปเยอะแล้วเปล่า จ่ายค่าน้ำมันบ่อยเยอะมากเลยนะ ค่าข้าวเท่าไหร่ ค่าเครื่องสำอางจะอีกกี่หมื่นคะสาว ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เราสามารถนำข้อมูลตรงนี้ไปปรับการใช้ชีวิตได้เหมือนเวลาเรามีนาฬิกาวัดสุขภาพแล้วค่ะ แต่ว่าแอปพลิเคชันที่เป็นกระเป๋าเงินที่สามารถจำแนกและวัดสุขภาพทางการเงิน สภาวะการใช้เงินของเราเนี่ยอาจจะทำให้เราปรับตัวและรู้ตัวเองมากยิ่งขึ้นก็ได้ว่าค่าใช้จ่ายเราหมดไปกับเรื่องอะไรบ้าง มาต่อกันที่เรื่องของฟีเจอร์ตัวนี้ฟีเจอร์การหารค่าข้าวค่ะคือ Split Bill ซึ่งเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่มีประโยชน์มากเลยทุกคน เพราะทุกวันนี้เด็กๆที่ออฟฟิศนะซีใช้ระบบจ่ายไปก่อนและก็ค่อยมาเคลียร์ทีหลัง เคลียร์แต่ละทีวุ่นวายนะคะ ทวงไม่เคยได้ ฟีเจอร์นี้ก็จะทำให้เรามองเห็นการติดตามเงินได้ง่ายมากขึ้น เพียงแค่เราเนี่ยเป็นสมาชิก BigPay เหมือนกันทุกคนต้องเป็นนะ ก็จะสามารถสร้างกลุ่มเพื่อ split bill ได้ พร้อมกับบันทึกยอดเงินแต่ละคนแต่ละคนเอาไว้ ใครยังไม่จ่ายก็ดูบันทึกไปได้ตลอดเลยค่ะว่าไม่ต้องให้ใครตามทวงหนี้ ตอนนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเขาอะยังเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นาน บางฟีเจอร์ในประเทศไทยซีคิดว่ามันคงยังต้องการการ unlock อยู่นะ แต่เห็นว่าจะยังมีฟีเจอร์คอยอัปเดตอีกแยะเลยค่ะ ตั้งแต่การโอนเงินในประเทศ ต่างประเทศ การจ่ายเงินที่ร้านค้าผ่าน คิว อาร์ พร้อมเพย์รวมถึงการชำระบิลค่าไฟ การเติมเงินมือถือและบริการอื่นๆอีกมากมาย พวกนี้ซีคิดว่ามันจะค่อยๆตามมาทีหลังค่ะ แต่สำหรับช่วงเปิดตัวนี้เท่านั้นนะคะ ใครที่ใช้ BigPay ช่วงนี้เลยค่ะ จะได้รับคะแนนสะสมของ AirAsia Point เพิ่มขึ้น สี่ เท่า ทุกๆการใช้จ่าย สองร้อย บาทได้ สี่ คะแนนทุกคน รวมถึงรับเครดิตเงินคืนสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทสำหรับผู้ใช้งานใหม่ BigPay นะคะ เมื่อทำการจองเที่ยวบิน AirAsia ซะด้วย เพราะฉะนั้นนะถ้าคุณคิดจะเดินทางไปไหนนะ กับสายการบิน AirAsia นะคะ โหลดแอปนี้มาใช้จ่ายไว้ก่อนเลยค่ะ จะได้แต้มคุ้มๆโปรโมชั่นเด็ดๆนี้นะคะ ไม่เพียงแค่นี้ คุณได้ส่วนลดอีก สามร้อยแปดสิบแปด บาท เมื่อซื้อ ASEAN Explorer Pass อีกด้วย คือแบบเอาเป็นว่าถ้าคุณเป็น Big Fan ของ AirAsia นะคะ ต้องมีเลยทีเดียวนะคะ สุดท้ายค่ะ ถ้าเราลองแล้วชอบ ไปชวนเพื่อนค่ะ มาลองต่อใส่โค้ดผู้แนะนำ รับเงินเข้ากระเป๋า ห้าสิบ บาท เออ หาเงินกันง่ายดียุคนี้ คนที่ใส่โค้ดก็ได้ ห้าสิบ บาท เข้ากระเป๋า cashback กันเข้าไปเลยทันที โปรแบบนี้สำหรับช่วงเปิดตัวในตอนนี้เท่านั้นของตัว Application นะคะ ก็แนะนำค่ะว่าเขาบอกโปรซีมาซีก็แนะนำให้รีบเข้าไปลองใช้กันดู ยิ่งใครชอบบินขึ้นเหนือจรดใต้ไปต่างประเทศ ก็แนะนำให้ลองเลยเพราะว่าสิทธิพิเศษส่วนลดมันเอื้อให้กับคนฉลาดฉลาดที่เป็น Smart User แบบเรานะจ๊ะ เพื่อจะได้แบบว่ารักษาสิทธิ์ของตัวเรานะจ๊ะ อย่าลืมไปลองใช้ BigPay โหลดได้แล้ววันนี้ App Store iOS Google Play Store ของ Android ก็มีนะคะ ลองใช้ e-wallet ของ BigPay กันดู แล้วคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปวิดีโอด้วยนะคะมันอาจจะช่วยส่งเสริมการติดปีกของเราให้บินไปสู่โลกของ Smart City ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เจออะไรดีๆ เดี๋ยวซีเอามาแชร์ให้ทุกคนฟัง ถ้าชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเรากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ